สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับเพื่อนๆใน Facebook และกลุ่มต่างใน Facebook และใน YouTube และ TikTok นะครับนะครับ ผมนพภูมิแซ่ตั้งผมเป็นพ่อค้าซื้อขายพลอยมาหลายสิบปีวันนี้ผมภูมิใจนำเสนอท่านผู้ชมนะครับนี่เป็นพระ สังกัจจายศิลปะเชียงแสนนะครับที่แกะด้วยพลอยทับทิมธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกนะครับ หน้าตักกว้างนะครับร่วมสามนิ้วนะครับน้ำหนักองค์ท่านนะครับห้า ห้า สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปดกะรัตนะครับและส่วนฐานหยกหนักร่วมกิโลนะครับถือว่าเป็นพระสังกัจจายนะครับศิลปะเชียงแสนนะครับที่แกะด้วยพลอยทับทิมธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกนะครับที่องค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับเพราะก่อนที่จะแกะได้องค์ใหญ่เช่นนี้ต้องใช้ก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติเลยเฉพาะของประเทศโมซัมบิกนะครับไม่ต่ำกว่าสองกิโลขึ้นไปถึงจะแกะได้องค์ใหญ่เช่นนี้ซึ่งทุกวันนี้หาไม่มีแล้วนะครับนะครับถือว่าเป็นองค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะครับนะครับนะครับศิลปะสวยงามนะครับเรียนผู้ชมผมจะถ่ายให้ท่านดูนะครับเพราะแกะจากช่างฝีมือระดับแนวหน้าประเทศไทยนะครับสีชมพูหวานสวยนะครับนะครับแล้วข้อสำคัญนะครับไม่ใช่ว่าองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับเนื้อองค์ท่านโปร่งใสทั่วทั้งองค์นะครับนะครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมผมส่องกอากาศนะครับสวยสง่าซึ่งจะหาที่ไหนในโลกนี้ไม่มีนะครับนะครับไม่มีแล้วนะครับที่เขาที่องค์ท่านโปร่งใสเช่นนี้เพราะแกะจากก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกที่มีชื่อเสียงแก่ก้อนพลอยเนื้อดีที่สุดในโลกคือหนักตั้งแต่ขีดหนึ่งห้าร้อยกะรัตถึงเป็นกิโลก็เนื้อพลอยโปร่งใสยี่สิบกว่าประเทศไม่โปร่งใสเช่นนี้นะครับนะครับสวยที่สุดนะครับแล้วเนื้อก็สวยที่สุดแล้วก็องค์ใหญ่ที่สุดในโลกชัดเจนนะครับนะครับหาไม่มีแล้วนะครับเรียนท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมที่นับถือองค์พระกัจจายนะอรหันต์นะครับเชิญองค์นี้ไปเสริมบารมีรับรองไม่มีคำว่าผิดหวังนะครับเพราะจะเป็นองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับที่จะหา หาก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกมาแกะได้องค์ใหญ่เช่นนี้แล้วเนื้อสวยเช่นนี้ในโลกนี้ไม่มีแล้วนะครับนะครับชัดเจนชัดเจนนะครับเรียนท่านผู้ชมศิลปะสวยงามนะครับผมจะหมุนองค์ท่านให้ดูนะครับสง่างามทุกมุมมองเลยนะครับนะครับชัดเจนนะครับแกะจากช่างฝีมือระดับแนวหน้าของประเทศไทยนะครับ เห็นไหมครับสวยทุกมุมมองเลยนะครับเรียนท่านผู้ชมเมื่อมาชมคลิปวิดีโอพระสังกัจจายนะครับศิลปะเชียงแสนนะครับที่แกะด้วยพลอยทับทิมธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกองค์นี้ของผมถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับและเฉพาะคุณผู้ชมนะครับที่ชอบดูสิ่งที่เป็นหนึ่งเดียวในโลกนะครับและก็ใหญ่ที่สุดในโลกที่ Google การันตีไว้นะครับรับประกันนะครับไปติดตามที่ YouTube ผมว่าผมแซ่ตั้งไม่มีคำว่าผิดหวังผมยังมีภาพต่างๆเช่นนี้นะครับที่แกะด้วยราชาแห่งพลอยทับทิมธรรมชาติหรือทับทิมสตาร์ไพลินสตาร์นะครับ เมื่อถาม Google นะครับใหญ่ที่สุดในโลกไม่ต่ำกว่าห้าสิบเอ็ดองค์นะครับอลังการมากนะครับแล้วก็ยังมีก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกก้อนพลอยทับทิมสตาร์เมื่อถาม Google ใหญ่ที่สุดในโลกอีกสองรายการนะครับอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งดูฟรีคลายเครียดนะครับไม่ต้องเสียเงินนะครับแล้วข้อสำคัญเมื่อไปติดตามชมที่ YouTube ผมผมถ่ายไว้ไม่ต่ำกว่าแปดร้อยคลิปนะครับยังมีสิ่งที่เป็นหนึ่งเดียวในโลกจำนวนมากนะครับแล้วข้อสำคัญทั้งเมื่อท่านไปชมนะครับ รู้จักมหาเศรษฐีนะครับ ช่วยติดต่อภาพต่างๆของผมที่เหรียญท่านผู้ชมที่ Google การันตีเมื่อไปถามองค์ใหญ่ที่สุดในโลกแต่ละองค์นะครับประเมินค่าไม่ได้ องค์ละเป็นสิบล้านเป็นร้อยล้านหลายร้อยล้านเป็นพันล้านก็มีนะครับ ผมให้ท่าน สามเปอร์เซ็นต์ท่านก็ได้เงินมหาศาลนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ควรพลาดนะครับท่านผู้ชมคุณผู้ชมนะครับไปติดตามชมที่ YouTube ผมว่าภูมิแซ่ตั้งได้นะครับ และไม่เข้าใจอะไรก็โทรศัพท์ปรึกษาผมได้นะครับเบอร์ศัพท์ติดต่อผม ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้า และ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด เก้า สี่ นะครับผมนพภูมิแซ่ตั้งอยู่กรุงเทพนะครับ เห็นไหมครับ สวยงามยิ่งนะครับ องค์นี้นะครับนะครับ สง่างามเนื้อพลอยเนียนสวย นะครับ แล้วข้อสำคัญนะครับโปร่งใสทั่วทั้งองค์สว่างไสวนะครับ นี่ขนาดส่องอากาศนะครับ หาไม่มีแล้วนะครับ ท่านที่นับถือองค์พระกัจจายนะอรหันต์เชิญองค์นี้ไปเสริมบารมีนะครับ ไม่มีคำว่าผิดหวังนะครับ สวยสง่างาม แล้วก็องค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ แล้วก็เนื้อสวยที่สุดในโลกด้วยนะครับ